อ่า เข้ามาเบิ่งแบบนี้กะครับนี่พี่น้อง นี่คือพระธาตุเก่าแก่อยู่ที่เมืองลับแลพี่น้อง ก็มันเบิ่งให้เรา มันคือสิมาซนเราแหละแต่ว่ามันก็สิบ่เป็นหยังเนาะ มันจะอ่ามัน บ่ซุคิดว่ามันน่าจะ ร้ายกว่าตัวงัวเนาะตัวงัวน่าจะจะบ่ร้ายส่ำควายคิดว่าอ่าสบายดี อ่า มาพบกับบ่าวสุกเนาะบ่าวสุขสันต์Travel คลิปนี้ก็คือบ่าวสุกอยู่ที่บ้านลับแลเนาะ เมืองลับแลบ้านลับแลเมืองลับแลหรือว่าบ้านกะตึบนั่นเองพี่น้องอ่าเนื่องจากบ้านกะตึบนี้แต่ก่อนเพิ่น ว่าแต่ก่อนแต่เพิ่นจะบ่เห็นเนาะพี่น้องขี่ทั้ง ขี่ยนต์ขึ้นไปจะบ่เห็นเนาะอาจจะมันอาจจะตึบเนาะเพิ่นก็เลยว่ามีชื่อว่าบ้านกะตึบเดี๋ยวบ่าวสุกพาไปเลาะบ้านกะตึบกันพี่น้องไป จ๊ะเอ๋โอ้กำลังแหงอยู่ <laughs> ขอเลาะหน่อยเด้อบ้านนี่ขอเลาะหน่อย <laughs> อ่าเอาเลยเชิญๆอ๋อมีกับเป็นอีก อันนี้เนาะอ๋อ เลย คือต้นบ้านเลย ต้นบ้านเลย เพิ่นกำลังเฮ็ดเรือนใหม่พี่น้องก็คือตัวนี้ อ้าวอันนี้คือ จะล้มแล้วพี่น้องแต่ทางในก็มีอ่าเพิ่นก็เกี่ยมน่าจะเกี่ยมเฮ็ดเรือนใหม่เนาะพี่น้องเนาะมันเนิงมันจะล้มแต่ว่า มีเครื่องอยู่ทางในอยู่มีแผงโซลาร์เซลล์อีกพี่น้อง ไปเราไปเลาะกันก็คือ ไม้ตัวนี้เนาะเพิ่นเก็บเอาไว้ข้างในแล้ว โอ้มีหมาเห่าให้อีก อืมมีวัดอยู่พี่น้อง ใช่ เดี๋ยวเราขอเข้าไปเยี่ยมวัดเพิ่นน้อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราขอไปเยี่ยมวัดเพิ่นน้อยหนึ่งก่อนจะไปเลาะต่อพี่น้อง
ไปไปหาไม้มาหัวหน้านอนตื้นแล้วกันมากินดอกไฟเนาะ
ได้ เออวัดเนาะ โอ้โดยโดย แฮงโดย
แล้วลงมาด้วยกับเจ้านกเขา
เออฮะ
เอาว่ามาผู้แห้งแล้วว่าแต่ใส่กระบอกว่าเว้ย
<laughs> เลย ก็เลยคิดว่าโรงเรียนวัดเนาะ
วัด
อาจารย์เนาะ
อืม
เลย
โรงเรียนกับวัดอยู่นี้
เอออันอันนั้นเป็นโรงเรียนเนี่ยเนาะ
เอออันนี้วัด
อ๋อ
โรงเรียนกับวัดอยู่น้ำกัน
เลย
อันนี้วัดบ้าน
เลย
อันน่ะเพิ่นเอิ้นว่าบ่อนปฏิบัติธรรมครูบาอาจารย์เพิ่นมาเพิ่นมักปฏิบัติธรรม
เลย
แต่แม่นเพิ่นอยู่หั่นมันจะสงบ
เลย
แต่ผู้มักม่วนมักซื่นแล้วก็เข้ามาบ้านจังซี่นะ
เออเลยเลย
แล้ว คือบางคนเขาเจ้ามาเขาเจ้าอยากสังสรรค์กัน
เลย
มาเล่นมามวนมากินเขาเจ้าก็สบายสินะ
อืม
แกะ เอามาแม่บ้วงนะ
เดี๋ยวเออเดี๋ยว
ขึ้นไปแล้วว่าธาตุ
โอ้ยังอ่ะมีธาตุเหรอพระอาจารย์
มีแล้วธาตุ ยาลารัตนะห่านย่างขึ้นไปนั่น
โอ้เดี๋ยว
ธาตุบักใหญ่มันบ่มีธาตุดอกเดียวนี่ยามนี่บ่มีธาตุแล้ว
เออเดี๋ยว
ธาตุเบิดแล้ว
อันนั้นมันมี ธาตุวะพระอาจารย์
โอ้ติกี้ธาตุหลาย
ธาตุเออธาตุ
บ้านนี้มันมีธาตุใหญ่บ่ธาตุเก่าแก่อยู่หั่นดิ
เออเฮาเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่วะพระอาจารย์
เออออกอัน
นี่ไก่
เออ
ละก็ย่างขึ้นไปหั่น
หัวนี่ไปกับเจ้าก็เฮ็ดละหัน
โอ้เดี๋ยว
ส้นหัวหัน
เดี๋ยวข้าน้อยอันครับไปรอบมันก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลาะเบิ่งเลยไหมแล้วจังมาเล่น
เออ อ่า บาสุกออกมาจากวัดเนาะเห็น พระอาจารย์เนาะเห็น ผู้เฒ่าแก่ในบ้านนี้เพิ่นว่าอยู่ข้างวัดนี้มีพระธาตุเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวบาสุกขอย่างไปเบิ่งเนาะพี่เนาะย่างไปเบิ่งหน่อยหนึ่ง ได้พี่น้อง สำหรับพระอาจารย์เนาะหรือว่าผู้คนอยู่ในบ้านนี้เพิ่นจะ ว่า พระธาตุตัวนี้จะเป็นพระธาตุที่ว่าเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง ตัวนี้ทางขึ้นเนาะแต่ก็กวัดเออบาสุกเริ่มเห็นพระธาตุแล้วพี่น้องเนาะ พระธาตุเก่าแก่ เลยโอ้ เก่าแก่อีหลีพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง นี่คือพระธาตุเก่าแก่อยู่ที่เมืองลับแลพี่น้อง โอ้ ขออนุญาตเด้อ เก่าแก่อีหลีพี่น้องพระธาตุเก่าแก่อีหลี มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะอยู่ใน หมู่บ้านลับแลนี้เดี๋ยวบ่าวสุขขอ อนุญาตกราบ เนี่ยพี่น้อง จากเรากราบพระธาตุแล้วเนาะพี่น้องเราก็ จะไปเลาะในบ้านกันต่อพี่น้อง เลย อ่าเดี๋ยวบ่าวสุภาไปเลาะต่อนะพี่น้องเนาะ ในบ้านกะตึบหรือว่าบ้านเมืองลับแลนี่พี่น้อง ได้พี่น้องก็มีหลายอย่างเลยเนาะ มีรถไถ เฮือนก็ คักดีทรงลาวดีพี่น้อง แผงโซลาร์เซลล์นะ โอ้รถไก่ก็หลายเลยพี่น้องรถไก่
แต่แต่ก่อนแต่ควายเลี้ยง ควายแต่เก่าก็แม่นเลี้ยงควายเพิ่นแหละนี่เพิ่นก็เลี้ยงปันกันอะนะ
เออมันก็เลยแพร่พันธุ์เนาะ
ว่าเราลึงเคยกับหมู่คู่ไอ้น้องทางพ้นแล้วอยู่ทางนอกเพราะมีงัวมีควายเนาะแล้วก็เรามาเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็ปันกันเนาะกันแล้วก็ได้สองตัวนะแล้วก็ปันกันคนละตัวหั้นนะ
อืม
แล้วก็บางคนก็ฟ้านี่ตลอดเลยยามขายเขาก็มาขายเอาแล้วก็ส่วนของเราก็เป็นของเราหั้นนะ
แล้วก็ เออ เออปั่นกันเนาะ
อ่า ปันกันนั่นแหละมันเลี้ยง
เออ
ก็มีได้สองตัวก็ปันคนละตัวเนาะสี่ตัวก็ปันกันคนละสองนะ
เออ
อันนี้ส่วนของเราก็จื้อไว้เนาะส่วนของเขาเขาจื้อไว้
มันก็หลายก็เนาะ
เออมันก็หลายอ่า
<laughs>
ของเพิ่นได้ของเราได้หั้นนะ
เลย เห็นทางพุ่นก็เห็น
สมมุติว่ามัน ได้หลายก็ปันกันหลายหั้นนะอืม
คักเนาะ
แม่น
สิได้สิ
แล้วกันยามขายแล้วเขาก็ขายของเขาเขาจะขายก็ได้ ของเขาก็เขาขายของ
เออ
บางคนก็เอาให้เขาได้นะเขาได้เบิ่งโต้ได้สินะได้เบิ่งโต้ได้อืมที่เขาดูผู้ผู้ดูแลได้
เลย แต่เราก็ดีเนาะ เออนั่นแหละ
อ่า บ้านก็เป็นบ้านเก่าแก่โบราณแต่เก่าพุ่นละบ้านก็ได้
เลย
แต่มาถึงปัจจุบันเนี่ยลูกหลานคู่มือโตมาอยู่คู่มือละ
คักเนาะ อ่า นี่เข้ากันยาวเนาะ
อ๋อแม่นละ
ทางควายดำแล้วก็ควายดอน
ก่อนหัน มีแต่ควายธรรม
ธรรมชาติเนาะ
บ่มีควายพันธุ์เด้บ่ได้บ่มีควายธรรมชาติมีควายบ่มีควายพันธุ์มีแต่ควายธรรมชาติ
เออ โดย
นั่นล่ะ
คักแท้นี้
บ่มีควายพันธุ์ควายหยัง
แต่ว่าอยู่บ้านเรานี่อั่นเพิ่นนั่น เฮ็ดหยังเป็นหลักปลูกข้าวหวะ
แม่นปลูกข้าวทำไร่ทำนากินปลูกสวนปลูกเออปลูกผักปลูกมี่กินได้สวนนี่แหละ
เออโดย
เฮ็ดไร่เป็นหลักต่อๆให้กับแม่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละ
ได้แล้วเนาะ
อืมนั่นแหละ
โดย ควายหลายเนาะงัวก็บ่
นั่นล่ะ
บ่อยากเห็นงัว
บ่มีบ่ได้เลี้ยงมาแต่
บ่มีเลย <laughs> มีแต่โอ้
บ่มีเลย แต่ว่าพ่อเราบ่ได้เลี้ยงมาแต่ก่อนนะพ่อแม่บ่เห็นพาเลี้ยงแล้วก็บ่ได้เลี้ยงตัวแบ้ตัวหยังก็บ่เลี้ยงแต่ควาย
ควายเนาะ
อย่างเดียวเลยนะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นก็ได้เว้าได้ยินเพิ่นว่า ก็เลี้ยงบ่ได้อะนะแล้วก็หั้นน่ะเลี้ยงบ่ได้แต่ว่าเรา
เลี้ยงแล้วบ่ได้ <laughs> เออ
ปัจจุบันนี้เลี้ยงได้บ่เราก็บ่ฮู้เราก็บ่ได้เพิ่นว่าเลี้ยงบ่ได้เราก็บ่ได้เอาเข้ามานะ
เออเพิ่น เพิ่นบ่พาเลี้ยงเนาะ
ว่า เข้ามาแล้วก็ค่อยเอาเข้ามาต้องรับผิดชอบเรา เฮาเฮ็ดไร่ได้เนาะเว้นเฮ็ดไร่แล้วแต่บ่เฮ็ดหัวเด้อ แล้วเฮาหั้น
อืม
เพิ่นก็เกรงใจโตโตเกรงใจเพิ่นน่ะนะก็บ่ได้เอาเข้ามาหั้นนะ
เออ
เป็นอันนั้น
เออเพิ่น
แต่ความจริงแล้วมันก็เลี้ยงได้อยู่ดอกเพราะเฮาย้านว่า
<laughs>
เอามาเลี้ยงเพิ่นบ่มักสัตว์แดงเพราะว่าแล้วย้านมันตายมันหยังหั้นเฮาหั้นเบี้ยน้อยทุนหอมเนาะเฮา
เออ เออ แล้วบ่เอามาแล้วนะ <laughs> เออ
ตายไปแล้วก็แล้วไปซะนะ <laughs> ก็เป็นสัตว์น่ะนะแล้วก็เลยบ่มาก็เลี้ยงควายหั้นนะ
ตัวควายแหละเลี้ยงได้เนาะถูกป่ะ
เออมันก็ถือว่าบุญอยู่
อ๋อได้
เออเลี้ยงก็ได้
แต่ว่าทางเข้าก็มีแต่อันทางถ้ำมันน่ะ
อืม บ่มันมีสองทางนะเพราะว่ามันมีทางพีเด้
สองทางมาเนาะ เออทางนี้ก็
ทางพีมันต้องได้ขึ้นภูขึ้นผานะ แต่
เออ
แท้ๆไผก็บ่ค่อยเที่ยว เพราะมันก็เป็นภูเป็นผาแล้วก็มาเออนั่นแหละ
สั้นเนาะ
เป็นภูเป็นผาแล้วก็เพื่อสิความยาวไกลแต่นี่จากนี่ไปแต่จากบ้านนี่ไปออกฮอดบ้านใหญ่แล้วก็ ฮอดทางรถฮอดกับแปดลักพุ่นเด้
อ
ได้ขึ้นภูขึ้นืผาไป
ม ไก่เนาะ
โอ้ยไกลบูป่าฮกป่าหยังไผก็ ยามฟ้ายามฝนก็ต้องได้ไปทางนี้แหละลอดถ้ำไปนะ
เออ
มันก็ไกลได้หั้นนะ
ถ้าว่าน้ำขึ้นก็เราก็เอาเรือเอาหยังมา
นั่นแหละ เกลือเป็นนัวเราก็ต้องได้ซื้อมาสักกัวไว้ได้หน่อยนึงอะนะ
ถ้าได้ออกไปแล้วก็ซื้อมาหลาย
อืมเอาไปนะ <laughs> มันเป็นจั่งซั้นเอาเกลือเหลือได้หน่อยนึงอะนะ
ๆเลย เลย
มักเพชรมาหยังเราก็ซื้อแด้ก็ได้ปลูกก็ได้หั้นนะไก่เนี่ย เป็นนัวนะปัจจุบันเป็นนัวให้ละมันก็เกลือละเกลือก็ใช้ได้หน่อยนึง
สำคัญเนาะต้องมีเนาะ
นั่นแหละเป็นนัวเนี่ยมันหมดไว
<laughs> เออ
เพราะว่าผมรุ่นแห่งกินต้องใช้อะนะ
เออคาดบ่ได้แน่นอนเนาะเคยเราเคยใส่
เพราะว่าเราเคยกินแล้วขาดบ่ได้ แต่ว่าเกลือเนี่ยเราซื้อมาถุงนึงมันก็ได้หลายมื้อนะ
<laughs> กุมดุน
กุ้มดนได้เป็นเดือนสองเดือนพอเกลือเป็นนัวเนี่ย
หมดแล้วอะ
แต่ว่าบ่ฮอดสองอาทิตย์ก็ได้ไปซื้อแล้วนะ
<laughs> จักแก้วจักแกงเลยเนี่ย
อืมแม่นละ ไปซั่นก็มันนะแต่เก่าเพิ่นกับพวกในทุนเพิ่นก็เข้ามาเอาไม้ละแต่
อืม
แล้วก็เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้มันก็เป็นทาง กว้างได้นึงมันก็
ทาง ทางรถเนาะ
ไปบ่ได้รถรถเฮานะไปบ่ได้รถเฮาเป็นผาคือเก่าหั่นละ
เออ เออ
อืมคาดว่าได้ก็แม่นรถไถ
ไปตัดได้ลากมันหยังมันง่ายเนาะ
รถรถฟอร์ดไปได้อยู่ปัจจุบันนี้นะ
เออเออ
รถฟอร์ดนะ แต่ได้กับทางหน้ามาได้เบิกไปนะ ทางเบิกไปแล้วทางหลังมันก็ค่อยอยู่เนาะก็จึกจึกลงทางน้อยได้ อันน่ะ
เออแบบสั้นเนาะขาสั้น
แม่มันสั้นผานะ
เลย
เพราะว่า ต้องใช้เป็นสองล้านบาทเพื่อสิเอามาได้ <laughs> เพราะว่าทางรถธรรมดาของเราอะนะ
<laughs> จังได้มา
อืมรถไถในนาเฮานี่
<laughs> เลย
อืมรถไถนานี่ก็พวกเพิ่นสัมปทานไม้เพิ่นเอารถนี้ให้อะนะ
เออเพิ่นมาตัดไม้ตัดตอก
อืม อืมนั่นละตัดไม้เฮาเราเอา
คือว่าเห็นหลายคันอยู่เลยเนาะ
รถนี้ นั่นแหละก็บ่แม่นรถซื้อได้นี่ก็ได้รถก็ซื้อก็แม่นปู่ย่าตานายเพิ่นซื้อให้ก็แม่นเนาะเพราะเพิ่นเหมาไม้แล้วเพิ่นเอารถไถให้อะนะ
เออ เออยังใครเนาะ
อืมนั่น อืมพอไถให้ไถนาแล่นให้หมดสวนเฮา
เลย
เนี่ยนั้น
ดอนว่าดอนหลายเนาะคือคือตัวควายนี่บ่สู้ก็มันก็อยากย้านๆแหน่เนาะก็แม่นอันตัวควายเวลาอันมันเหลียวมาหั้นน่ะเขามันยาวแล้วก็มันเบิ่งเรามันคือสิมาชนเราแหละแต่ว่ามันก็สิบ่เป็นหยังเนาะมันจะอ่ามันบ่สู้คิดว่ามันน่าจะร้ายกว่าตัวงัวเนาะตัวงัวน่าจะจะบ่ร้ายส่ำควายคิดว่าหลายๆเลยพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปต่อโอ้ยควายหลายพี่น้องอยู่ในกรงหลังเรือนควายใหญ่ใหญ่เขาแล้วก็ยาวๆอยู่พี่น้องนี่เดี๋ยวบ่สู้ขออนุญาตเด้อครับไปถ่ายควายเพิ่นเนาะเดี๋ยวพี่น้องอ่าเดี๋ยวบ่าวสุกจะขึ้นไปเบิ่งอ่าเพิ่นเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะจักหน่อยหนึ่งที่ว่าเรือนแม่เฒ่าเพิ่นเมื่อกี้บ่าวสุกขออนุญาตไปแล้วเดี๋ยวบ่าวสุกขอขึ้นไปถ่ายในเรือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวสุกขออนุญาตขึ้นไปถ่ายในเรือนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเอ้นี่เลยพี่น้องนี่เรือนครัวเพิ่นพี่น้องเออเรือนครัวเพิ่นนี้ทางกันบ่อนแม่นติบข้าวนะพี่น้องเนาะบ่อนแม่นติบข้าวเพิ่นกำลังนึ่งข้าวกินพี่น้องเดี๋ยวบ่าวสุกขออนุญาตมาถ่ายเพิ่นเด้อว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินเออ เฮ็ดหยังกินไหมครับ เฮ็ดหยังกินคั่วปลาเนาะแกงปลาเนาะโดย
เลย ปลา
โดย
ปลากระเจ้าบาตนอกคุณ
โดย เอาเอามาแต่นอกแต่บ้านเหรอ โอ้เอามาไกลแท้ เดี๋ยวหลานขอท่ายหน่อยเด้อให้เฮ็ดไทยไหมก็กินเออเฮ็ดเลยตามสบายเลยโดย ปลาใหญ่เนาะ ปลาใหญ่ใหญ่
หาข้าวพุท
เลย บ้านเฮานี่ควายหลายเนาะแม่เนาะ ควายหลายหลาย ควายดำก็หลายควายดอนก็หลาย เลย พี่เนาะ เอ้ยคือซานเนาะซานก็กิน เงินแม่เพิ่นก็สูงนะพี่สูงเติบ เพิ่นกำลังคั่วปลาเฮ็ดหยังกินแม่ แกงปลาบ่
อืม
แกงปลาเนาะโอเคโดย
เดี๋ยวปลา แกงปลาแดง
แกงปลาใหญ่เนาะโดยโดย
เขาหกมาออกจืดนอกมากิน
ออกซื้อแต่นอกกินเนาะ
พี่พี่บ่มีเลย
อยู่ที่บ่มี <laughs> เออโดยโดย
บุญปลาใน ออกสู่นอกไป
ไปไปทางถ้ำมันวะ
เลย
ลอดถ้ำไปเลย
มีตาน้อย
<laughs> โดย มีอยู่เนาะแต่ป่าน้อยเนาะ
อืม
เลย แม่แม่ไปกลัว
มีตาน้อยอยู่พี่
<laughs> อยู่นอกป่าใหญ่เนาะเนาะ
อืมหายากได้ปลาเนี่ย
เนี่ย หายากอีกเนาะ
อืม
โดย
เป็ดเป็ดไก่กินเม็ด
<laughs> มันอยู่ใกล้บ้านเนาะแคมบ้านเลย
เออไก่ลาย
เออ
ไก่ลายเป็ดลาย
โดย คือว่าอยู่บ่ได้ก็เห็นคือว่าตัวไก่ก็หลายตัวเป็ดก็หลาย
เลย
เป็ดไก่หลายเนาะ
อืม
แม่อยู่บ้านนี้ ควายหลาย เออ เดี๋ยวพี่เนาะ เออ
อยู่แต่หัวน้ำ
เลย ไปเดี๋ยวบาสุกจะขอลงไปก่อนเนาะ เดี๋ยวบ่รบกวนแม่เพิ่นละ แม่อันตัวน้ำน้ำนี่เฮาเอามาแต่ใส่เฮาตักเอามาแต่ท่าวะ
ตักน้ำสร้างมากิน
ตักน้ำซ้ำกินวะเอออันนั้นก็หิ้วขึ้นมาป้าไว้ใส่เนาะ
เลย
โดยโดยโดย
อาจารย์ดูดเอา
เอาจักดูดเอา
ใช่มันเกาะเอา
เออเอาอันไฟแล้วเฮาเอาดูดมาใด
ใส่ท้อแล้วดูดเอา
ดูดเอาเออ
เขาไอ้หัวจักดูดเอาปอนลง
เออโดยโดย
ใส่ท้อ
โอ้โหเนาะ
ปอนลงก็จับ
ดูด
ดูดเอาหัวไล่มา
ดูดเอาเฮาเอาใส่จักติดนี่วะ
มันติดเลยหักแลนมา
เออ อะไรมาเออแสดงว่ามีแผงแผงไฟที่ว่า
ใส่ท้อ เออเลย
อ่าโซลาร์เซลล์เนาะ
เออ
แล้วก็เอาจักดูดขึ้นมาน้ำสาเออโป้มน้ำดูดขึ้นมาเนาะ
เลย เออปอนมาดูดละ
โดย โอเคไปขอบใจเด้อลูกขอบใจเด้อเดี๋ยวไปรอต่อบรบกวนมาละ
เลย เลยขอบใจอะไร
<laughs> เลย
โชคดี
เลย
ลูกจะอะไร
ตรงนั้นลูกอยู่อยู่พูนเนาะอยู่ลูกอยู่หลักซาวเด็กตัวนี้
เฮ้ย
กับบัวหลายดอกน้อยเดียวเลย
ขอบใจอะไร
<laughs> ได้ครับใจไหม ลูก
ร่ำรวย
โดยลูกอยู่
โยมัน
โดยลูกอยู่หลักซาวมาทำการสี่คนมาเลาะลิ้นนี่แหละเลาะทางหูแหละ
มามันนี่บอก
โดยมานี่หาฮอด น่าจะพักจะนอนอยู่วัดวัดทางใน วัดใหญ่เนาะแม่เนาะสงบสงบดี คักคักเลยลูกไปก็เด้อแม่ครับใจนะ
เลย มาหลายคนมา
หามาสี่คน เนี่ย เดี๋ยวหาไปเลาะต่อนะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮือนเพิ่นพี่น้อง เฮือนของแม่เนาะแม่เพิ่นคอยกินเมื่อกี้ อ่าอ้ายเพิ่นเนาะเฮาถามอ้ายเพิ่นว่า ตัวงัวหั้นเพิ่นจะอ่า คือว่าแต่ก่อนเพิ่นก็บ่ให้เลี้ยงพี่น้องก็คือว่าเพิ่นให้เลี้ยงแต่ควาย อ่างัวนี่เพิ่นจะบ่มักสีแดงบ่แนวใดเพิ่นว่าแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่า แม่นแท้หรือว่าเลี้ยงได้บ่ได้แต่เพิ่นก็บ่ได้เอามาเลี้ยงพี่น้อง แต่ควายนี่หลายบ่สู้เห็นหลายแล้วก็ควายนี่เป็นบ่แม่นควายพันธุ์ควายหยังพี่น้องควายมาแต่ดั้งเดิมเบิ่งเขาเบิ่งบ่สุขอให้เบิ่งเขาพี่น้องเนาะ กำลังดูสิเบิ่งเขาควายพี่น้อง เบิ่งเขาควายพี่น้อง เขายาวยาวพี่น้อง ยังใครแต่ว่าอยู่นี่มันมีหัวกันบ่สุกก็บ่ย้านปานใดเนาะแต่ปกติบ่สุกก็ย้านหลายย้านควายหลาย แต่ว่า งัวก็อุ่นใจเนาะบ่สุกอุ่นใจก็แม่นควายนี่หนึ่งมาก็มันใหญ่สองกับเขามันยาวแล้วก็ ผิวหนังมันก็ดำแล้วบ่สุกก็ย้าน มันเหลียวมาแล้วย้านมันแล่นมาชนเราพี่น้องแต่มันก็บ่ได้เป็นหยัง อืม ไปเราไปรอกันต่อ เลย พี่น้องเดี๋ยวเราไปเลาะบ้านใหม่ก็คือทางนี้นะพี่น้องก็คือเราขึ้นมาเมื่อกี้คือ ทางนี้ก็วัดอันนี้ก็โรงเรียนพี่น้อง พี่น้อง อ่า เรามาเบิ่งแบบนี้ก็คักแบบหนึ่งพี่น้อง คักแบบหนึ่งเนี่ยพี่น้องก็คือเดี๋ยว เนี่ยพี่น้อง ก็คือมี มีห้องมีประตูทางในสองประตูพี่น้องประตูเข้าในเรือนแล้วก็มีระเบียงออกมาเนาะแล้วก็มีพื้นกองล่างสูงๆทางนี้ก็เรือนไฟบ่อนดังไฟพี่น้อง ก็ทางลุ่มก็มีคอกมีเปอยู่กองล่างมีเปแล้วก็ อาจจะมีคอกไก่น้อยๆอยู่นั่นนะพี่น้องเนาะนี่ ก็ขันงัวควายเข้าไปก็ มันก็ได้ แบบอ่าเป็นอีกฟีลหนึ่งอะนะพี่น้อง ฟีลหนึ่งที่ว่า มันก็งามดีพี่น้องเด้ ตอนนี้สิบเจ็ดโมงกับสี่นาทีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเลาะต่อนะพี่น้องเนาะ ก็ยังมี สองสามหลังเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นน่าจะเฮ็ดใหม่ เออสบายดีสบายดี เอ้าอันนั้นน่ะ ขอถาม <laughs> อัน น้ำนี่ครับป้มขึ้นมามันเฮาเฮาใช้แผงโซลาร์เซลล์หั่นว่ะ
แม่นเอ้ย
เออแล้วป้มลงไปป้มสร้างดูดขึ้นมาเนาะ
โดย
เออโดยโดยโดย เนาะใช้โซลาร์เซลล์ และก็สังกะสีนี่เด้ซะเฮาเฮ็ดแนวใดเอาเข้ามา <laughs> มาทางถ้ำว่ะทางทางว่ะ
เบะเข้ามาเลย เข้ามาทางถ้ำมาแล้ว
โอ้ แบก แบกเข้ามามันก็ อันนั้น อันนั้นอยู่ได้เนาะพี่น้อง มันก็หลายอันนั้นเติบอยู่ได้เนาะหลายคนอยู่ได้เนาะ
วันนั้นครับเป็นเฮือนนี่กับของไผ่ของมันนะนะ
เลย
แบกไผ่แบกมันแล้วก็เฮือน
เออโดยโดย
ถ้าเป็นของรวมเป็นของวัดจึงได้แบกหลายคน
โดย แต่ว่าเขาออกกับส่วนหลายกับทางถ้ำเหมือนเนาะ
ทางทางออกทางเดียว
เข้าทางเดียวโอ้โดยโดย
เข้าแต่ทางเดียว
เพิ่นกำลังเฮ็ดหัว หากะ บ่แม่นหากะเฮ็ดเรือนใหม่บ่คือว่าคักอยู่เนาะ
แม่นละ
เลยคักก็แบบนี้ กว้างๆเนาะเด่นเทิงๆว่ากว้างๆเนาะ
เออ
อ่าพี่น้องเรือนเพิ่นก็คือ มีห้องทางในแล้วก็ ระเบียงออกมาพี่น้องเนาะแล้วก็พื้นสูง แล้วก็พื้นสูงก็มีคอกอยู่ตารางพี่น้อง เราสุกสังเกตเห็นว่า เป็ดไก่นะพี่น้องเนาะเป็ดไก่นี่หลายเรือนใดก็หลาย ไปแล้วมาเบิ่งหนานผักพอดีเนาะพี่น้อง นี่หนานผักเพิ่นพี่น้อง ก็คือแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนบ่าวสุกก็เคยอยากเฮ็ดแบบนี้แบบว่าเราเอาไม้ซอดบ่ไม้หยังหั้นนะพี่น้องมาเฮ็ดรั้วเนาะเนื่องจากว่าเรือนเรามีไก่มีเป็ดหลายเรามีเฮ็ดรั้วแล้วเราก็ปลูกผักอยู่ทางในพี่น้อง นี่บ่าวสุกก็มาเห็นอีกครั้งก็มีความสุขดีพี่น้องว่าแต่ก่อนบ่าวสุกเคยเฮ็ดแบบนี้เนาะเคยเฮ็ดแบบว่ารั้วแบบนี้ พี่น้องมาหาเขาเบิ่ง รั้วเพิ่นก่อนนี่ มีทางผักหอมบัว ผัก แพรวเพิ่นเอิ้นผักแพรวว่ะพี่น้องเนาะแล้วก็ ผักบงเนาะอันนั้นผักบงอันนั้นก็ผักบงคือกัน แล้วยอดบัก ซูยอดบักบวบทางในพี่น้อง ก็คักดี ไป อืม ที่ว่าท่อตัวนี้ก็ยาวพอสมควรอยู่แล้วเนาะ ก็จะต่อมาแต่ลุ่มพู้นเพื่อว่าเอาน้ำมาใช้ในครัวเรือนของไผลาวพี่น้อง เห็นไหมเนาะท่อตัวนี้มาฮอดนี้เพิ่นฝังใส่ท่อดำไปเนาะพี่น้อง อ่า นี่ก็คือวิวพี่น้องเนาะ วิว วิวอยู่ที่ บ้านกะตึบเนาะพี่น้องเนาะ เมืองลับแล อย่างนี้เนาะอ่ามาฮอดนี้บ่าวสุกก็ขอจบคลิปขอบใจทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะฝากติดตามบ่าวสุกแหน่เด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวสุกบายสบายดี